เธอก็มาหาเองมาด้วยทักเป็นที่ร้อนแรง เราจะไป solo killer กันก่อน ไหนวะ ที่ที่คาดผมกูอยู่บนเตียงหมดเลยมาขี้เกียจไปเอา โอ้ my god โอ้ my god โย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 โอ้ my god ทำไมเสียงเป็นกันวะ <coughs> โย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 โอ้ my เสียงเป็นกันวะ
เออโหลแฟนมาแล้ว
มาเพื่อนเดดบายเพื่อน
กี้ เข้ามาเจอไอ้แมนเลยเข้ามา นั่งหอหอ
ใช่เหรอ
เจอไอ้แมนกำลังไปซื้อข้าวให้ให้แฟน
อ๋อ เป็นแฟนแล้วเหรอ
ใช่เป็นแฟนละ
เออ เรา stream แล้วเพื่อนเรา
เนี้ย
stream เรา stream
นะ
เรา stream เรา stream
บ๊ายบายใช่ไหม
ใช่
มีข้าวอิ่มละมีพลังละ
มีพลังละ
กินน้ำหวานด้วย
เอ่อ stream ในซูป
ใน YouTube
นะ
ยูทูบ Sh0w4ty อ่ะ
ใช่ใช่ Sh0w4ty
เมื่อไหร่มันจะดึกวะเพื่อนอยากเปิดแอร์ละ
เปิดเลยเพื่อน คิดมากเพื่อน
<laughs>
เรายังเปิดทั้งวันเลยเนี่ยเพื่อน ตอนแรกว่าจะปิดตอนบ่ายเรายังไม่เห็นปิดเลย
ยังแบบยังเกรงใจอยู่
ปฐมนิเทศนักศึกษา
ว่าใช้ช่องไม่เจอว่ะ
ส่งลิงก์ไปแล้ว
ใน ในแชทเหรอ
ที แอล เอส ไรไรยังไงก็ตาม ไป
จออย่างขาวเลย
ฮ่าฮ่าเน็ตหอ เน็ตหอแม่งกระตุกพักพักพักเลยอะ
จริงเพื่อน มานี่แบบตกจัดอะ เครือข่ายมีปัญหา เล่นวาโลอะ
เออ
มันอันนั้นยังวะเพื่อนมันปกติยัง
อะไรครับฟาโลเหรอหรืออะไร
ใช่มาดูที่ใต้น้ำอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันมันมันแล้วแต่มันแล้วแต่ค่ายปะเพราะว่าตอนอยู่บ้านเรา
สัญญาณใต้น้ำอ่ะ
มันก็ไม่เป็น
น่าจะไป หมดอะไรเพื่อนหมดใหม่ใช่ไหม
เล่นมันใหม่
เข้ายัง
ชอบเหรอ เน็ตมันไม่น่า stream ว่ะ เล่นปกติก็ได้มั้ง
ได้ยินเสียง stream ป่ะ
หึ
พอได้ยินอยู่เนี่ย
เปิดเปิดมาอยู่เช็คอยู่ แต่มันกระตุกอะดิใช่ปะ
ใช่มันกระตุก
เน็ตไม่เสถียรเลยดิเน็ตมันแรงอยู่แต่มันไม่เสถียรเว้ยเน็ตของกูอะ
เดี๋ยวถอดเสื้อแป๊บนึงลืมถอดเสื้อ
ถอดเสื้อเพื่อความตึง
เฮ้ยทีม
<laughs>
เราก็อันนี้เหมือนกันนะถอดเสื้อถอดกางเกงถอดทุกอย่างเลย
ปิด stream ก่อนดีกว่าวะ